สวัสดีครับ ลูกเสือสำรองระดับชั้นป ห้า ในครั้งนี้อาจารย์สลินจะมาสอนเกี่ยวกับการผูกเชือกหรือผูกเงื่อนต่างๆเกี่ยวกับวิชาลูกเสือ โดยจะมีสองเงื่อนด้วยกันคือเงื่อนกวัดไม้และเงื่อนบ่วงสายธนู ซึ่งลูกเสือสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เงื่อนที่หนึ่งเงื่อนกวัดไม้ จะใช้มากในส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวัน จะใช้ผูกกับเสาหลักผูกกับเรือ หรือผูกกับสัตว์ไว้กับหลัก ซึ่งเป็นเงื่อนที่ผูกได้ง่ายและสามารถแก้ได้เร็ว ต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการผูกเงื่อนกวัดไม้ โดยให้ลูกเสือฝึกตามไปด้วยครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการผูกเชือกตวัดไม้นะครับ โดยเชือกจะมีสองด้านนะครับ โดยเอาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คล้องนะครับกับจุดที่เราจะมัดนะครับ เช่นเสานะครับโดยคล้องสองรอบนะครับ เพื่อความ มั่นคงนะครับ โดยเชือกจะมีสองฝั่งคือฝั่งที่สั้นและฝั่งที่ยาว โดยนำฝั่งที่ สั้นนะครับวางทับบนเส้นที่ยาวนะครับ เมื่อวางทับเสร็จแล้วให้เราลอด ใต้เชือกที่ยาวหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วสอดเข้าใน ช่องนะครับ เสร็จแล้วดึงเชือกให้ตึงนะครับ ให้ชิดเข้าไป นะครับ โดยทำแบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยนำเชือกที่สั้นนะครับ วางทับเชือกที่ยาว เสร็จแล้ว เอาไปเชือกสั้นนะครับ ลอดใต้เชือกยาวมาโดยลอดผ่านช่องเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วดึงให้ตึงเหมือนเดิมนะครับ รูดให้ติดกับเสา นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ในการผูกเชือกตวัดไม้ เชือกนี้นะครับมีข้อดีคือผูกง่ายนะครับ และแกะได้ง่ายนะครับ ต่อไปวิธีการแกะนะครับ เชือกนะครับ นะครับ โดยแกะนะครับ นะครับ ง่ายนะครับ ไม่ต้องแกะยุ่งยากนะครับ เงื่อนที่สองเป็นเงื่อนบ่วงสายธนู ซึ่งเป็นเงื่อนที่เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใช้ในคราวที่มีเหตุจำเป็นเท่านั้น เงื่อนนี้มีประโยชน์คือจะไม่รูดตาม จะไปรัดสิ่งของ สามารถดึงได้เลยนะครับ เชือกจะไม่รูดตามมา จะใช้ในการช่วยเหลือคนตกน้ำนะครับ เพื่อลากขึ้นจากน้ำนะครับ โดยเชือกจะไม่เข้าไปรัดตัวทำให้หายใจไม่ออก จึงทำให้คนตกน้ำได้ปลอดภัยนะครับ หรือใช้คล้อง คนนะครับ จากที่สูงลงมา เช่นนักปีนเขานะครับ หรือดึงจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูง โดยอาจารย์มีคลิปนะครับ การผูก เงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ โดยให้ลูกเสือ ฝึกนะครับ ตามคลิปวิดีโอครับ ต่อไปเป็นวิธีการทำเงื่อนบ่วงสายธนู ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เชือกนะครับแบ่งเป็นสองส่วนนะครับโดยมีส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่างนะครับให้ทำเป็นเลขหกตัวเล็ก นะครับ ในวนเชือกหนึ่งรอบให้เป็นเลขหก นะครับโดยเชือกจะมีสองส่วนคือด้านยาวกับด้านสั้น นะครับส่วนด้านยาวเนี่ยจะเป็นใช้ในการดึงนะครับ ส่วนด้านสั้นเนี่ยจะใช้ในการคล้องนะครับกับวัตถุนะครับหรือช่วยคนนะครับเวลาตกน้ำนะครับ โดยนำเชือกนะครับสั้นนะครับ ลอดนะครับเข้าในห่วงวงกลมนะครับหรือเลขหกนะครับ โดยสอดขึ้นด้านบน นะครับและไปอ้อมหลังเชือกยาวนะครับลอดใต้ล่างเชือกยาว และกลับมาสอดเข้าช่องเดิมนะครับเลขหก นะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้มือนะครับจับเชือก นะครับด้านสั้นไว้นะครับเสร็จแล้วดึงด้านยาวให้ตึงนะครับเชือกจะไม่ขยับตาม นะครับ จะเป็นการช่วยเหลือคนตกน้ำนะครับหรือการคล้องสิ่งต่างๆนะครับที่เราต้องการ ได้นะครับเชือกจะไม่รูดตาม ไปนะครับ ครับก็หวังว่าลูกเสือคงจะได้ประโยชน์นะครับและนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันนะครับโดยในการ ฝึกนะครับต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับโดยให้ท่านผู้ปกครองนะครับช่วยนะครับในการฝึกได้ นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าครับ